คุณคิดว่ารอยสักนั้นอยู่ตลอดไปเหรอ นักฟุตบอลพวกนี้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าคิดผิดถ้วนหน้าสเลทาน อิบราฮิโมวิชทำให้ทั้งโลกช็อกเมื่อเขาเดินเข้าไปในคลินิกโกนเลเซอร์แล้วบอกลาประโยค Only God can judge me รอยสักที่ปกป้องเขามาตลอด 20 ปีแห่งสงคราม ในสนามวิดีโอแสดงให้เห็นว่าเขากำลูกบอลบีบคลายเครียดแน่นหน้าเกร็งขณะลำแสงเลเซอร์เผาคำที่เคยเป็นตัวตนทั้งหมดของเขาย้อนกลับไปปี 2019 ตอนที่เซอร์จิโอ รามอสทำให้โลกออนไลน์แตกตื่น ด้วยภาพเดียวแผ่นหลังของเขาโล่งสนิท ไม่มีรอยสักเลย และผู้ติดตาม 35 ล้านคนคิดว่าเขาบ้าไปแล้ว เพราะผู้ชายคนนี้ดังจากรอยสักมากกว่า 30 ลายทั่วทั้งตัวแต่หักมุมคือทั้งหมดเป็นของปลอม เป็นโฆษณาน้ำยาทำความสะอาดสุดเนียนที่หลอกคนทั้งโลก แต่ไม่มีอะไรเทียบได้กับสิ่งที่เมสซี่ทำก่อนปี 2013 ขาของเขาสะอาดหมดจดไม่มีแม้แต่หมึกหยดเดียว จากนั้นเนย์มาร์ก็ย้ายมาบาร์เซโลนาแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมสซี่เริ่มสักเต็มตัวตามธรรมเนียมของอเมริกาใต้ที่นักเตะปล่อยให้ช่างทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่ความเสียใจเล่นงานเขาอย่างหนัก และเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนคือระบายทับทุกอย่างเป็นสีดำ